ทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหล
มันเป็นการเร่งรวมอาจารย์นะครับ
ทดสอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ฮัลโหลทดสอบสวัสดีครับทดสอบ test one two ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบทดสอบ ยิ่งอาจารย์ยิ่งเร่งก็เร่งแรงนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมนะถ้าเราเร่งตรงนั้นแรงเดี๋ยวตรงนี้ มันก็ต้องเร่ง หรือไม่ต้องลด นะครับ อ่าเอาอันใดหนึ่งถ้าเปิดแรงปุ๊บ อันนี้ก็เร่งอันนั้นก็เร่งก็วีดวาดหอนเลยทีนี้ นะครับ เอากำลังดีแล้วกัน ฮัลโหลทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลทดสอบทดสอบ ทดสอบ
ตัวเร่งเสียงแล้วก็ตัวปรับตัวอะไรจะอยู่นี่พวกแต่งสัญญาณพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับจะอยู่นี่ ใช่ประมาณนี้ ใช่ครับ อันนี้ก็ข้อดีของไม้ตัวนี้คืออยู่หน้าตู้นะครับไม่หอนเลย นะครับตัวตัวนี้ก็จะโทนหนาใส่ซิปยี่ห้อ K.SENYA อาจารย์นะครับแล้วรุ่นนี้จะเป็นสี่เสา นะครับก็สัญญาณได้ไกลอยู่นะครับ ฮัลโหลทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ check one two หน้าจอหน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็จะมีชุดย้ายเสาให้ด้วยนะครับ ปรับจูนขึ้นได้อะไรได้นะครับแล้วก็หน้าจอเป็นชุดย้ายเสาแบบนี้ นะครับก็จะมีให้แบบนี้เลย ครับ อุปกรณ์นะครับเขาก็จะมีพวกสายสายสัญญาณที่เป็นรูรวมนะแล้วก็กันกลิ้ง นะครับแล้วก็สามารถเข้าแหลกได้ นะครับหลากหลาย นะครับ ส่วนตัวไม้นั้นนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเหล็กหนัก เหล็กหล่ออย่างดีเลยนะครับแล้วก็ชุดใส่ถ่านก็เป็นในลักษณะนี้หน้าจอดิจิตอล นะครับบ่งบอกถ่านหมด นะครับหรือถ่านเต็มอ่าซูมเข้ามาใกล้ นะครับ หน้าจอบ่งบอกถ่านหมดถ่านเต็มนะครับมีให้หมดเลยนะครับบอกสถานะนะครับ ของถ่าน ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้เสียงดีสัญญาณดีสนใจก็กินกลางเข้ามาที่ร้านได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ